สวัสดีครับ อั๋นอีซูซุครับ คลิปนี้ช่วงเย็นนะฮะ แล้วก็ All New Isuzu MU-X Grade Active สีขาวมุกโดโลไมต์หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าเนี่ย Active นะ Active สีขาวมุกราคาเริ่มต้น 1,166,000 นะฮะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเซ็ตเต็มคันในลักษณะที่อาทรงทั่วไปปี 2023 กระแสฮิต แล้วก็มีอะไหล่การแต่งแบบชิ้นฮิตๆนะฮะ แล้วต้องบอกก่อนว่ารายการแต่งทั้งหมดจากนากมลหรือร้านกมลการยางธัญบุรีคลอง 6 นะฮะเดี๋ยวไปเจาะรายละเอียดกันว่าใส่อะไรไปบ้าง รายละเอียดมีอะไรบ้าง คือจริงๆ คุมโทนได้ดีนะฮะรถสีขาวเราใส่ฝาดำนะฮะฝากระโปรงหน้าคาร์บอนสีดำใช่ไหมฮะลาย F1 แล้วก็เป็นงานของ KM คาร์บอนนะฮะอันนี้ลาย F1 ทรง A จากร้านนากมลนะครับซึ่งมันรับกับตัวกระจังหน้าที่เป็นเกรด Active ซึ่งมาจากโรงงานคือกระจังหน้าสีดำตัวเนี้ยนะครับแล้วก็มีกระจังหน้า 2 ชั้นเป็นสีเทาใช่ไหมเนี่ยหน้ารถดูหล่อขึ้นนะครับแล้วก็รับกับสีรถตัดกับสีรถด้วยนะครับขาวดำนะฮะส่วนไฟตัดหมอกไม่ได้ใส่ก็ยังเป็นเบ้าหรือว่าโคมไฟตัดหมอกสีดำนะครับเนี่ยหน้าดูหล่อเลย แล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับฟิล์มสีฟ้าหรือ Blue Alpha นะครับเป็นเกรดฟิล์มเซรามิกซึ่ง ก่อนเดิมเนี่ยหรือ ปีที่แล้วนะครับ ฟิล์มเขียวเขียวใสมาแรง แต่ตอนนี้ลองดูสีฟ้านะครับ นี่คือ Blue Alpha เซรามิกนะครับ ติดตั้งอยู่ในคันนี้ ให้ความสว่างนะครับ แล้วก็รถดูหล่อแล้วก็ใสปิ๊งใหม่ตลอดเวลาแล้วกันนะฮะอันนี้คือเซตฟิล์มนะครับ ถัดลงมาก็จะมีเรื่องของคิ้วล้อนะครับ นี่คืองานของ KMracing ทั้งหมดนะครับ คิ้วล้อขนาด 1.5 นิ้ว ติดครบ 4 ล้อนะครับ เพิ่มมิติด้านข้างนะครับ ประกอบกับตัวชุดล้อเนี่ย เราก็ยกเซตชุดล้อสีดำนะฮะ TE37 ดำเงางานโปรแม็กนะฮะหยอดสีแดงนะครับ และขาดไม่ได้นะครับ โตโยโพเซต ST3 นะครับ ขนาดยาง 265 60 R18 นี่คือเซตยางเซตล้อนะครับ จากร้านน้ากมลอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ คันนี้ดูเตี้ยลงนะฮะ เซตช่วงล่างนะครับ โช้คหน้า Queen Series ปรับ 16 ระดับนิ่มๆ หนึบๆ กันไปนะฮะ โหลดด้านหน้า 1.5 นิ้ว พร้อมกับทรงด้านหลังก็เราก็เซตโช้คอีกเหมือนกันนะครับ Piggyback ปรับ 8 ระดับนะฮะพร้อมกับชุดสปริง progressive นะครับจาก Profender นะครับเซตนี้ทั้งเซตนะครับ ด้านข้างไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงตามปกติเลยกระจกมองข้างยังเป็นสีดำอยู่ในเกรดของ Active นะครับตามปกติด้านข้างบอกว่าดูหล่อนะครับด้วยฟิล์มที่เป็น ตัว Blue Alpha นะครับมันจะโดดขึ้นมาเลยแล้วก็มาตัดสีดำด้วยคิ้วล้อหรือว่าชุดล้อสีดำนะฮะนี่คือมิติด้านข้างที่เราเห็นนะครับ ถัดมาก็ยังมีเรื่องของตัวฝาท้ายหรือฝาครอบท้ายที่เป็น คาร์บอนนะลาย F1 นะครับมีลายเซ็นของ KM Carbon หรือว่า KMracing เรียบร้อยนะครับนี่คืองานของ KM ทั้งคันนะฮะสติกเกอร์ลายเซ็น KM Racing Shop ก็ยังอยู่ที่ท้ายรถนะครับเซตนี้ต้องบอกว่าจบแบบงามๆหล่อๆกันไปเลยแต่อีกชิ้นหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปแปะตัวท้ายตัวนี้เป็นคาร์บอน มันก็งามขึ้นไปอีกนะแต่ว่ามันจะดูเป็นคาร์บอนทั้งหมดอันนี้ท่านเจ้าของรถชอบสไตล์เดิมหรือว่าครอบตัวเดิมนะที่ติดรถมานะครับนี่คือด้านท้ายต้องบอกเลยว่าฟิล์มมัน ขึ้นจริงๆนะ สีดำสีขาวแล้วตัดสีฟิล์มตัวนี้มันทำให้แบบรถดูแบบมีมิติที่มันแบบ สวยมากขึ้นใหม่มากขึ้นแล้วมันก็ดูวาวอยู่ตลอดเวลาฮะ อันนี้คือสายซิ่งอันนี้คือสายซิ่งแต่จริงๆไม่ได้ซิ่งแล้วแต่ง step นี้ก็ได้ขับหล่อๆก็ได้เราไม่ต้องซิ่งก็ได้ นะฮะ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อนะครับอันนี้คือลักษณะของมิติรอบคันที่เราเห็นทั้งหมดนะครับโปรโมชั่นเดี๋ยวค่อย ลงไว้หน้าเพจละกัน คลิปนี้อันพามาดูคร่าวๆในเรื่องของการจัดเซตจัดสีแล้วก็จัดโทนจัดทรงทั้งหมดนะฮะองค์ประกอบทั้งหมดที่ทำนะครับ นี่คือรุ่น Active นะฮะ นี่คือรุ่น Active นะครับจริงๆแล้วถ้าผมไม่บอกเนี่ย <laughs> มันก็ดูละไม้คล้ายคลึงกับตัวท็อปแต่ว่าเจ้าหน้า Active เนี่ยมันเป็นรุ่นที่แบบว่าสายแต่งนิยมนะฮะสายแต่งนิยมอันเนี้ยกระจังหน้าของ Active สวยนะครับซึ่งไม่ใช่กระจังหน้าแบบทางสแตน หรือไม่ใช่กระจังหน้าแบบว่าสีแมกนีไทนะครับมันเป็นสีดำ piano black กับสีเทานะครับกระจังหน้าหล่อมาจากโรงงานแล้วนะครับเติมฝาคาร์บอนไปเนี่ยจบแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้คร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวสรุปแคมเปญไว้ให้หน้าเพจนะครับไว้พบกันครับสวัสดีครับ